มาอย่างสั้นเลยโคตรช้า
ไหนบอกพี่อัพ skill วิ่งเร็วมา
วันนั้นไงมันหมดแล้ว
เอาเหรอ มันปลดมันหมดโปรโมชั่นนะพี่ ไอชื่อจีนนี้มันอ่อนรอพี่
ไม่ออน
จี ซี โอเมก้าตอบเฟซด้วย
เออมันมีฐานสูงไปด้วยตรงเรือ
ตกลงมันมันทะเลาะกันเหรอพี่หรืออะไรยังไงทำไม
ไม่รู้
เบียร์ไม่ตอบเฟซ
เอ้ยชื่อจีนออนชื่อจีนออน
ไอ ที ซี กับโอเมก้า
ก็มันทะเลาะมันก็สองคนนั้นซีซีกับกับเบียร์มันทะเลาะกันนั่นกัน มันลุมด่า มันลุมด่าไอ้ ไอ้ไอ้พักก่อนไอ้เนี่ยไอ้เบียร์
แล้วทำไมขอตอบเฟซไม่เข้าใจ
ไม่รู้ อะไรอะไรของ
อ๋ออะไรของมึงไอเด็กน้อยเอ้ย
ก็ไม่รู้กัน ทะเลาะไปทะเลาะมา ทิ้งแฝงกันทิ้งแฝงกันจนทะเลาะ
ต่อใหม่ๆเลยในพี่ทางสูงอะ เลื่อนไม่ลดเลย
ชอบปะ ดักฝั่งไม่ปักหรือยังไง
ผมอยู่ฝั่งอะ มันมาแล้วพี่ไอตัวที่ยิงพี่พี่แมนอะไรน่ะ
มันล่อนมาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นแต่ชื่อ มันขึ้นมาว่ะพี่ ข้างหน้าผมเลย เสียงเท้า
มันขึ้นฝั่งมาแล้วอ่ะ
มันอยู่กับผมเนี่ย
ก็ยิงมันดิ
ไม่ได้ผมปิดไว้
อะไรนะ
มันมีฐานสูงอะพี่ผมก็วางบิวแล้วก็ปิดผนังไว้ไม่ให้มันขึ้นไง
อ๋อมันอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่
แป๊บนึง เชี่ยกู
ล่างผมเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เองดูดูดูให้หน่อยอยู่ตรงไหน
ข้างล่างผมเลย ล่างสองตัว
ไปมา
กำลังประกบซ้าย
มันอยู่ตรงบ้านมันอยู่ตรงบ้านไม้ตัวหนึ่งแล้วก็
กำลังว่าไป
ข้างล่างผมตัวหนึ่ง
มันมาตรงไหนวะ
ไม้หน้าผมอ่ะ
กูจะตายไหมเนี่ยลงไปช้าไม่เอา
เจ็บ
ยังไงเอก่อนก่อนรอเราเข้าพร้อมพี่
อ๋อเจอเจอ
โดนไปสองเม็ด ผมก็เจ็บเหมือนกัน ไม้หน้า เห็นนะพี่ เห็นนะ นั่นแหละ
เจอเจอ
ระวังเด้อ
ไอสัตว์
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ดาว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 
ไอสัตว์ไม่เอาปืนถือปืนให้กูอีก
ตรงไหนวะพี่กรณ์
ไอสัตว์ค้างแม่งเอ้ย
โอ้แหลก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 
โอ้โห มันค้างไอ้ปัก ถ้ามันไม่แหลกมันเล่นได้อยู่มั้ง
แมนมาละแมนมาช่วยละ
ตายหนึ่งแล้วพี่
สวย
ต้องถามหมดยังต้องถามหมดยัง
นั่นนั่นน่ะมันยิงพี่อยู่น่ะ
ยิงแมนอยู่ไม่ใช่
ใช่ โดนหัวหนึ่ง
ไม่เข้าใจเลย
ดาวดาวดาว ตาย
เอ๊ะ
หมดยังหมดยังดูดิ
มีสองตัวพี่
เก็บศพดูพี่ เอ้า
โอ้โหอีนี่เจ็บจังวะ
ตรงไหนอะพี่
นี่เลยนี่เลยตรงพี่เลยดูตรงพี่อ่ะ
อ๋อ
ลงไปแล้วค้างแม่งเหี้ยชิบหายเลยโอ้
ศูนย์หมดอีก
เบียร์สมน้ำหน้ามันอ่ะ เหี้ยปากดีโซ่เหี้ย
ลงมาชุบได้
เฮ้ย damage ไม่ขึ้นวะ
เฮ้ย มันกดชุบเหรอ
มันวางเตียงมั้ง
เกิดมายิงไวเกิน
พี่มีเตียงปะ ผมโอนให้ไหมอะ
ไม่มีเลยตรงนั้นอ่ะ
ไม่มี
ผมมีเตียงหนึ่งอะ ปืนก็จะพังอีกกำ
โอนเตียนให้ใครแล้วบอกกันนะ
ยังไม่ได้โอนเลยพี่
เร็ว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 
พี่เอาเหรอพี่บอส
เอาก็แต่ก่อนมาถึงอ่ะ
หาชื่อก่อนพี่
ก่อนใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
หาชื่อก่อนเลยนะ
พี่อยู่ไกลสุด
โอนแล้วพี่โอนแล้ว ตัวรอพี่ เฮ้ย
มันยังอยู่อีกเหรอ
อยู่อยู่อยู่ เอ เค นะพี่
เอ เค พีไปไหนสัตว์เอ้ย
น่าจะ อ้าว
โอ้โหซ้ายก็มา
วิ่งวิ่งมาละ ต้นไม้บังโอ้โห พี่อันนั้นกำลังเข้าหลังอ่ะ
แมนไม่มีปืนมั้งเนี่ยดูทรงละ
น่าจะ
เออ
ปืนก็จะพังโอ้โห สวยงาม พี่โดนอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย เลือดมันน้อยเลือดสิบลงไม่ได้แม่งต้องโดดลง
นี่มันเข้าบ้านแคมป์ชิบหายละ ไม่ได้เข้าหรอก แคมป์ตรงนี้นี่หว่า เล่นบนด้วย
มีศพปืนไหมเอ้ยไม่ใช่ศพปืน
ยิงล่วงไปหลายตัวอยู่
ทำอะไรกันอ่ะ
แต่ไม่รู้เขาเก็บปืนไปยัง อุ้ย ใช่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 เอ็มน่าเอ็มโฟพี่แหละ
อ๋อ เออใช้ใช้ใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน อุตส่าห์หยิบ เอ เค มาไม่ได้ยิงเลยเฮียไม่โผล่มา
น่าจะไม่ออกแล้วมั้งพี่
ฮาวเป้เนาะ หรือเรือมีคนเอาวะ
มันเสียงเดินมีอยู่ไหมอะพี่
ไม่มีละ
กลับก่อนดีกว่าไหม เขาบอกระเบิดแบบน่าจะติดเลย มันกูไปแล้วนี่ พี่เหรอเนี่ยอุ้ยเตียงมันเหรอเนี่ย
ปั๊บมีกระสุนเหลือไหมสีฟ้า
มีมีมีอยู่ โอ้โห น้อยด้วย คนละครึ่งแล้วกัน
ไม่เป็นไร
โอ้โหเหลืออย่างน้อยสองแม็กผมอะ
อันนี้บิวปักมันติดบิวปักไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะหรือดิหรือได้ โอ้แล้วแมนยิงกูด้วยนะ
โอ้ยแหลก มันล็อกเป้าอ่ะ มันล็อกเป้าพี่เมนอ่ะ มุมโปโอ้ย ตายตายตายกูตายกูตาย
ปักหลบปักหลบ
เอาทำไม
อุ้ยระเบิด
หลบหลบปักหลบ
มิดมิดมิด
มันไม่ตายอ่ะ มันอุด โอ้โห จบแล้ว
หลบหลบหลบมันแตกหมดแล้วหลบดิหลบหลบหลบจะแปะระเบิด บิวมันแตกแล้วเมื่อกี้ ระเบิดหมด โอ้ยเหี้ยเอ้ยอดพอดีด้วยสัตว์
จบแล้ว น่าจะแปะผนังมันเนาะพี่นะ ให้มันตายไปด้วย
เออรีบไปหน่อย ไม่คิดว่าจะอุดไง
มันจะซ่อมไหมนี่ ว่าอันนี้มันลื้อนี่หว่า
ไม่รู้
มันลื้อมันก็เลยไม่ซ่อมด้วย
ข้างในไม่มีถุงนอนไม่ใช่เหรอ
มีอยู่มั้งพี่ น่าจะมีอยู่อ่ะ มีอยู่อันนึงมั้ง
ถ้ามันซ่อมก็เลยต่อได้
ระเบิดหมดใช่ไหม
เผยแปะสองลูกไอ้ห่า
พี่บอสมีศูนย์ เอ เค ไหมพี่
นี่ไงศูนย์ในเคมอยู่ข้างในปะเนี่ย
<laughs>
มองทะลุไอ้กล่องศพกล่องศพมีอะไรโอ้โหฟาร์มาสองเอ็มโฟหนึ่งนี่ไงคะแนนเนี่ยของของ
ไหนอ่ะ
ชุดทหาร ปักปักมีเสียงเท้า เสียงเท้าในบ้าน
โอเคพี่ ผมไปดูบนก่อน อ้าว
โหลขอปืนหน่อยดิ
กด กด
อยู่นี่
โอ้โห หุ้ย คะแนน
เออดิบอกแล้วดิแคปมันไอ้เหี้ย
โอ้โห ผมน่าจะยิงต่อนะตะเกีย ถ้ายิงต่อนี่ ก็สองสองสองอ่ะ
เอาไงดี
โอ้คะแนนก็แตกด้วย มันน่ะถ้า ถ้าเราปล่อยมันน่าจะย้ายนะพี่ เน้นยี่ห้า
ของ ของหาย
โอ้โห